คันนี้มีการอัปเกรดในเรื่องของเทอร์โบ
อืม
หัวฉีด
ค่ะ
กล่องนะครับ แล้วก็ท่อ คันนี้ไปขึ้น dyno มาแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า โดยประมาณ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับ
อื
แล้วก็ได้ทำการ
ม
modify ไปหลายส่วนเหมือนกันนะครับก็อยู่กับเขามาประมาณ
อืมค่ะ
หก เดือน
ค่ะ
แต่งนู่นนิดนี่หน่อยไปเรื่อยๆครับ
ค่ะอืม
นี่เริ่มจากข้างหน้าเลยข้างหน้าเนี่ยเรามีการใส่ตัวกันชนนะครับเป็นสเกิร์ตใช่
อ่ะแต่งอะไรบ้าง อ่านี่ใช่ไหมคะ
เป็นสเกิร์ตรอบคัน อันนี้เป็นของวาซูม่าครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็จะมีในส่วนของด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง
อ
รอบคันเลย ส่วนืด้านข้างเนี่ยเรามีการขอทางบริษัทวาซูม่าเขาเนี่ยว่าขอเอาแบบ
ม
ให้มันบางๆกว่านี้หน่อย เป็นการ custom ด้านข้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีที่สำคัญเลยเราจะมีคิ้ว
อ่ะไปชมค่ะ
มีคิ้วด้านข้างตรงนี้ครับ นี่ก็จะแตกต่างจากคันอื่น เพราะจริงๆคิ้วด้านข้างอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในเฉพาะกับตัวสูงหรือว่าถ้าเป็นตัว Fortuner เราจะเห็นคิ้วแบบนี้ เราก็ไปขอเขาว่าอยากที่จะเอาคิ้วแบบนี้มาใส่กับตัวเตี้ยได้ไหม
ค่ะ
นะครับ ให้เขาทำเพิ่มขึ้นมาให้ อันนี้คือในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคัน
แต่มันบางเนาะแบบ
ใช
ใช่
มัน่เรียบไปกับตัวรถเลยอะ
แล้วก็ดูเข้ากับรถดี
เออ
ใช่
เนาะไม่ได้ดูแบบเยอะเกินไปหรือว่า
มีมิติมีมิติ
ใช่หรือว่าแบบดูเยอะเกินไป
ครับ แต่สิ่งที่มันยากเลยสำหรับคันนี้พอเวลาเราได้คิ้วมาแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือสังเกตดูดีๆว่าตัวระยะของตัวล้อครับ
อ่าค่ะ
ถ้าเกิดเราหักล้อตรงเนี่ยล้อจะอยู่พอดีกับตัวนี้เป๊ะเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อื ม
อันนี้คือยากมากเพราะว่าเราจะต้องหาออฟเซ็ตล้อที่มันพอดี
ค่ะ
ซึ่งล้ออันนี้ก็เป็นล้อที่ล้อหายากมากๆ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อเอ็นไกแท้ๆเลยครับ
ค่ะ
กว้าง สิบ นิ้วครึ่ง และกว้าง
อืม
สิบ นิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อ ออฟเซ็ตก็เป็นออฟเซ็ตอ่าสิบสามนะครับ
ค่ะ
ก็เลยพอดีเป๊ะเลย อันนี้คือต้องแบบ คือเราเขาเรียกอะไรหานานมาก ผมเปลี่ยนล้อมา สามสี่ ชุดกว่าที่จะได้ชุดนี้
แต่ลายเขาสวยนะแบบ
ใช
ครับ
มอง่มาแต่ไกลก็รู้เลยว่าแบบมันสวยอะ
อ่า อันนี้ก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดทรง อันนี้ผมมีการจัดทรงคือโหลดให้มันแบบลงมาแบบตอนนี้ตอนข้างหน้าเหลือแค่ประมาณสองนิ้ว
ค่ะ อืม
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนโช้คครับ อันนี้ใช้โช้คเป็นโช้คของ Profender ข้างหน้าจะเป็น
อืม
Queen Series สามารถปรับสูงต่ำได้
อ๋
อ่าก็เลย
อืม
อ
ทำให้เราค่อยๆจัดทรงขยับไปขยับมาได้ อันนี้ก็มันแล้วแต่คนผมว่าถ้าคนแต่งรถจริงๆอ่ะบางคนก็จะแบบใช้คำว่าเรื่องมากก็ได้
อ๋อ
ของผมเนี่ยจัดทรงความสูงต่ำนี่ก็ไม่ต่ำกว่าห้ารอบเหมือนกันกว่าที่มันจะแบบมาลงตัวพอดีแบบที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอ้
ใช่
จะสังเกตได้ว่ายางก็จะใหญ่กว่าคันเมื่อกี้นี้
อ่า
ใช่มันเต็มเลยเต็ม
เนาะยางใหญ่ขึ้น
ใช่คืออันเนี้ยความหนาของตัวยางน่าจะใกล้เคียงกับคันนู้นครับ
ล้อ
แต่แค่ว่าหน้ากว้างของตัวยางของเราอ่ะคือกว้างมาก
ค่ะ
อันเนี้ยยางผมใช้เป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด คือหน้ากว้างมันจะกว้างมากเลย
อืม อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมในเรื่องของตัวเบรก เพราะว่าคันนี้มีการทำเครื่องมาแล้ว คันนี้มีการอัปเกรดในเรื่องของเทอร์โบ
อืม
หัวฉีด
ค่ะ
กล่องนะครับ แล้วก็ท่อ คันนี้ไปขึ้น dyno มาแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า โดยประมาณจากของเดิมที่ให้มาจากโรงงานอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า
ค่ะ
คันนี้ก็เพิ่มมาประมาณร้อยกว่าแรงม้า
อืมเหยียบมันเลยคราวนี้
นะครับ ใช่ก็เลยมีการเพิ่มเติมในเรื่องของระบบเบรกเพื่อให้แบบมันหยุดแรงม้าไว้ได้นะครับอันนี้เบรกก็จะเป็นเบรกเนก้าแล้วก็เป็นหก
ค่ะ
pot นะครับมาคู่กับตัวจานที่แบบเราสั่ง
ค่ะ
custom มาสำหรับรีโวโดยเฉพาะ นะครับก็พยายามเลือกสีอีกอย่างเรื่องสีเนี่ยจริงๆสีนี้เนี่ยก็จะหายากปกติเราจะเห็นสีที่แบบเป็นสีเขียวสีแดง
อืม ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้เราก็พยายามสีไหนที่จะทำให้แบบใส่กับรถเราแล้วมันดู clean clean
อืม
ไม่ไม่ดูแบบเด่นจนเกินไปแต่ดูแล้วต้องเห็นว่ามีของแต่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
นี่ก็จะได้เป็นสีนี้มารวมถึงตัวฝากระโปรงอย่างเราจะเห็นทั่วไปปกติเขาจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนที่เป็นสีดำ
ค่ะ คาร์บอน ใช่ใช่
อันนี้เราก็เอาฝากระโปรงคาร์บอนนี่แหละ แล้วก็มาทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ่า
อ่าก็จะได้ความความแบบเขาเรียกว่าอะไรมี detail นะครับแล้วก็น้ำหนักมันก็จะเบาลงไป
อ
ประมาณนี้
ืม
นี่แล้ว
อันเนี้ยส่วนใหญ่ที่แต่งฝากระโปรงแบบนี้จะเห็นในรถเก๋ง
อ่าที่เป็นสีนี้ใช่ไหม
รถกระบะอ่ารถกระบะจะไม่ค่อยเจอ
ใช่ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่ารถคันนี้เราอยากแต่งให้มันแบบไม่เหมือนใครตั้งแต่คิ้วแล้วที่คิ้วเราก็ไม่เหมือนใครฝากระโปรงเราเห็นคนอื่นเขาคาร์บอนกันเราก็ขอแบบไม่คาร์บอนละกันอะไรอย่างนี้นะครับแล้ว
ค่ะ อืม อืม พอเรียบๆใช้งานจริงอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วก็ด้านหลังอย่างที่เห็นครับ
ค่ะ
ก็คือเราต้องพยายามจับให้มันแบบ พอดีที่สุดอย่างข้างหน้าถ้าเกิดเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะประมาณนี้เลย
อ่า
ก็คือจะไม่ล้นเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะไม่เดือดร้อนเพื่อนร่วมทางแน่นอนถูกกฎหมายเวลาแต่งแล้วก็ต้องถูกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันครับก็มีการเอาขึ้นเอาลงจัดทรงอยู่ สี่ห้ารอบเหมือนกันให้มันหน้าหลังเนี่ยได้ออกมาเป็นทรงนี้
อ่า
อ่า อันนี้ล้อหลังก็จะเป็นออฟเซ็ตขนาดทุกอย่างเท่ากับล้อหน้าหมดเลยนะครับโช้คข้างหลังก็เป็นโช้ค Profender เหมือนกัน ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
จะเห็นได้ว่าเขาแต่งแบบว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปเนาะ
เออมันเรียบแต่มันสวยไง
ใช่ดูแบบว่าถ้าไม่ถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แต่งรถจริงๆอาจจะดูไม่ค่อยออกว่าเขาแต่งมาแล้ว
อ่า
ใช่
เนาะ
พยายามจะแต่งให้มันเหมือนแบบว่าเหมือนออกจากศูนย์หรือว่าออกจากโรงงานมาแล้วก็เน้นในเรื่องของ performance ครับอย่างเช่นเครื่องยนต์แรงม้าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นช่วงล่างเราเน้นช่วงล่างก็คือโช้คที่มี performance ดีแล้วก็ในเรื่องของเบรกก็ต้องเบรกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับเน้นเรื่อง performance
ค่ะ อื ม
ฮะ
ค่ะงั้นงั้นอย่างนี้คันที่แบบว่าเป็นตัวล่าสุดของเราล่ะที่เป็นรีโวสามารถแต่งแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ คือเอาง่ายๆเลยตั้งแต่ที่วันเปิดตัวผมก็ไปวันเปิดตัวมา
อ่
อ่า
พอเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยผมแบบโหยใจสั่นเลยคืออยากที่คิดเลยมองเห็นภาพเลยว่าถ้าเกิดว่าหน้านั้นเนี่ยแล้วมันใส่ชุดแต่งแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะแบบหล่อไปอีกแบบหนึ่งเลย
า อ
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังดูอยู่เนี่ยแล้วออกตัวใหม่มาแล้วเนี่ยอยากให้ลองเอาไปแต่ง
ื ม ค่ะ
step นี้แล้วก็ส่งมาให้ดูหน่อยผมก็อยากเห็นว่าถ้าเกิดเป็นหน้าใหม่แล้วเป็น step นี้จะเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวต้องมีใครที่เห็นคลิปนี้อาจจะต้อง
เออ
ครับ
มีนะ
ใช
ฮะ
เนาะ
่ แต่ว่าของเราเนี่ยถ้าออกรถไปแล้วนะคะ สามารถแบบแต่งได้เหมือนกันนะ เพราะว่า
อืม
อืม
เราเนี่ยรับรถพร้อมส่งมอบแล้วก็พร้อมแต่งออกจากโชว์รูมไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ข้อดีมากเลยอะถ้าเป็น
ใช่แล้ว
ใช่
สมัยก่อนไม่มีต้องเอาไปแต่งเองเดี๋ยวนี้คือแต่งจากโชว์รูมได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
แล้วก็มั่นใจของแท้แน่นอนเนาะแต่ว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะแต่งรถเนี่ยเหมือนที่คุณเอ็มแต่งเนาะ
ฮะ ครับ ครับ
ในส่วนของตัวใหม่ของเรานะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง inbox page ของเรานั่นเอง
ใช่แล้ว
ครับ
เนาะอ่ะงั้นวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ